เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ การมีส่วนร่วมภาคประชาชน จึงเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนระบบบริการสุขภาพ โดยกศน.อำเภอพระยืน ร่วมกับภาคีเครือข่ายผู้นำชุมชน จัดโครงการอบรมผู้สูงอายุสุขภาพดีชีวีมีสุข ในระหว่างวันที่ 15 ถึง 21 มีนาคม 2566 กศน.ตำบลทั้ง 5 แห่งประกอบด้วย กศน.ตำบลพระยืน กศน.ตำบลหนองแวง กศน.ตำบลบ้านโต้น กศน.ตำบลพระปรุ และกศน.ตำบลขามป้อม จำนวน 75 คน ลงพื้นที่ดำเนินงานแลกเปลี่ยนการจัดการเรียนรู้ พร้อมจัดกิจกรรมผ่านหลักการ 3 อ 1. อาหารดี 2. กำลังกายดี 3. อารมณ์ดี และ 1 นนาฬิกาชีวิต การดำเนินขับเคลื่อนตามนโยบายการจัดการและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อพัฒนากาย จิต และสมองผู้สูงอายุ ให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้นการดำเนินการของกศน.ประจำปีงบประมาณ 2566 ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีการป้องกันและสร้างเสริมสุขภาพที่ดีขึ้น โดยมุ่งหวังให้เกิดการต่อยอดและพัฒนาอย่างต่อเนื่องต่อไป